การที่เราจะให้ประเทศของเราเติบโตไปข้างหน้าแบบในทางที่ดีนอกจากการที่เราจะมีผู้นำประเทศที่เก่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมรุ่นใหม่ให้พร้อม การที่เตรียมให้พร้อมก็เกี่ยวกับการศึกษานี่แหละค่ะ
มีผู้มีอำนาจเนี่ยในอดีตเนี่ยหรือในปัจจุบันอะไรก็แล้วแต่เขาสร้างกฎเกณฑ์มาเพื่อที่จะกดทับหรือขวางกั้นแม้แต่การทำธุรกิจ
การที่เราจะให้ประเทศของเราเติบโตไปข้างหน้าแบบในทางที่ดีนอกจากการที่เราจะมีผู้นำประเทศที่เก่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมรุ่นใหม่ให้พร้อม การที่เตรียมให้พร้อมก็เกี่ยวกับการศึกษานี่แหละค่ะถ้าจริงๆไม่กี่วันที่แล้วค่ะวันที่ 26 ที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลก็ได้ออก งบประมาณใหม่ค่ะสำหรับนโยบายที่เกี่ยวกับการเรียนฟรี 15 ปี ก็อยากจะพูดถึงนโยบายนี้นิดนึงค่ะเพราะว่า นโยบายนี้มันฟังดูเป็นอะไรที่ดีเมียคิดว่าทุกคนควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะเรียน การเรียนมันเป็นพื้นฐานที่จะสร้างให้เรามี opportunity ได้เนาะ แต่ว่านโยบายนี้ค่ะที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจริงๆมันแค่คุ้มแค่ 9 ปีของคนที่จะเข้าไปเรียน แล้วมันดูแค่primary school แล้วก็ม.ต้นค่ะ การที่เขาได้เพิ่มงบประมาณ 8,000 ล้านบาทอะค่ะ แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็น primary school เด็กได้วันละ 5 บาท ม.ต้นตกวันละ 15 บาท แต่การที่เพิ่มงบประมาณเนี่ยค่ะ เด็กได้เพิ่มแค่ 100ถึง200 บาทต่อปี อันนี้มันพอจริงๆเลยที่จะผลักดันให้เด็กๆมี opportunity อันนี้มันพอจริงๆไหมสำหรับเด็กที่อย่างเช่นเด็กปีที่ผ่านมาค่ะ เด็กที่ออกจากระบบการเรียนก็ 200,000 คนแล้ว อันนี้มันจะช่วยให้เด็กนี้กลับไปเรียนหรือเปล่า อันนี้มันเป็นอะไรที่เราต้องพูดถึงอะค่ะ เราต้องผลักดัน conversation อันนี้ให้มากขึ้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับอนาคตของชาติของเรา เมย์คิดว่าสมัยนี้เรามีพื้นที่สื่อออนไลน์เยอะมาก เราทุกคนมีความคิดเห็น ทุกคนมี opinion มันสำคัญมากที่เราจะแชร์ opinion นั้นอันนั้น แต่ว่าเราก็ต้องคิดก่อนก่อนที่เราจะเขียน เราต้องคิด 3 อย่างนะว่า 1 สิ่งที่เรากำลังพูดเนี่ยมันอยู่ในข้อเท็จจริงหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่จำเป็นไหมที่เราควรพูดและ 3 มันมาจากความ kindness ไหม มันมี respect ไหม ถ้าเราสามารถมี 3 สิ่งนี้ค่ะคิดว่าเราสามารถพูดถึงทุกประเด็นได้ในสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง taboo หรือว่าเรื่องที่เรายังไม่กล้าที่จะพูด ถ้าเราคิดถึง 3 เรื่องนี้เราก็สามารถเปิด conversation กันได้ และคิดว่าเรื่อง conversation ของการเรียนเป็น conversation ที่เราพูดนานมากแล้วในสังคม แต่ว่าการผลักดันแล้วก็การ implement เนี่ยมันยังขาดอยู่ อันนี้ก็จริงๆเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามนะคะ นอกจากนี้ค่ะคิดว่า เหมือนได้ experience ของเมียเองเนี่ยการที่เราเป็นคนที่เหมือนกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของเรากล้าที่จะพูดอะไรออกมา มันมาจากการที่เราได้รับพื้นฐานของความรักเลยค่ะมันที่แบบพูด จากสถาบันครอบครัวนี่แหละค่ะ ความรักมันเป็นอะไรที่สำคัญ มันอาจจะฟังดูแบบคุมบายามาก แต่มันเป็นเรื่องที่ important จริง ๆ มันเป็นการที่สร้างพื้นฐานของเราให้เราพร้อมที่จะออกไปสู้กับสังคมได้ นอกจากนั้นนะคะในสถาบันของการศึกษามันก็สำคัญเช่นกัน ที่เราจะสนับสนุนให้เด็กแสดงความคิดเห็นของตัวเอง สามารถให้เด็กยกมือ แชร์ไอเดีย แล้วต้อง ถ้ากลับไปที่สถาบันครอบครัวค่ะ สำหรับเมย์เองเนี่ยตั้งแต่เด็กเลย คุณพ่อคุณแม่ให้ความรักเยอะมาก แต่ว่าความรักแบบมีเหตุผล เขาก็ให้เราอยู่ใน decision making process ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตอนเมย์ประมาณอายุ 13 ค่ะเมย์อยากจะเจาะหู แต่คุณพ่อบอกว่า no you ต้องรอถึงอายุ 18 ก่อน ตอน you 18 you adult แล้ว you อยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าก่อน 18 you ยังอยู่ภายใต้ roof ของเราอยู่ ต้องฟังกฎเกณฑ์ของเรา เราก็รู้สึกว่า โอเค รอไปสักพัก การที่เมย์ได้เริ่มทำงานในวงการบันเทิงค่ะ ก็บางทีมีโชว์ที่เราก็ต้องใส่เครื่องเพชรอยากต้องใส่ตุ้มหู ก็รู้สึกว่าเราก็ขาดสิ่งนี้ไป ก็เลยบอกคุณพ่อเฮ้เราอยากจะเจาะหูนะ เราต้องใช้สำหรับงาน คุณพ่อก็เลยบอกโอเค you ไปทำ research มาแล้วกลับมาบอกเราว่าเหตุผลอะไร แล้วก็ข้อมูลอะไรที่ you ต้องเจาะหูเมียก็เลยมันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องง่ายๆนะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหตุแบบเป็นวิธีการสำหรับเกือบทุกเรื่องเลยค่ะที่บ้านเมียก็เลยไปทำ research มาว่าการเจาะหูเนี่ยโอเค ราคาเท่าไหร่ เราต้องไปที่ไหน เราต้องดูแลยังไง และเหตุผลทำไมที่เราต้องเจาะก่อนที่เราอายุ 18 และพอเรา present ให้คุณพ่อฟังเนี่ย คุณพ่อก็รู้สึกว่าโอเค you รู้เรื่องแล้ว รู้ถึง benefit ของมัน แล้วก็รู้ถึง downfall และรู้ว่าเราต้องดูแลมันยังไง อ๋อ แล้วก็ tattoo อันนี้เมียรอถึงหลังจาก 18 ค่ะ เพราะว่ารู้สึกมีเรื่องพอแล้วที่บ้าน <laughs> แต่ว่าเรื่อง decision making process มันสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับ ที่เราจะปลูกฝังสำหรับเด็กๆเลยค่ะ เพราะว่ามัน ripple over ใน effect ในชีวิตจริงของเราจนถึงวันนี้ มันมีโรงเรียนอันนึงอะค่ะที่เมียคิดว่าเป็นโรงเรียนโมเดลเลยที่ ของดรมีชัยอะค่ะ หรือว่า Condom King ที่โรงเรียนเขาอะค่ะ เด็กๆนักเรียนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกคุณครูที่จะเข้ามาสอนเขา เขาจะประชุมกันเลยค่ะ ว่าคุณครูที่เข้ามาเขา interview เขาเลย และเขาก็ประชุมกันเลยว่าคุณครูคนไหนที่ควรที่จะเข้าสอนอะไรบ้าง เด็กๆ พวกนี้ค่ะที่เมียได้ไปสัมผัสเขาเนี่ยเขาเป็นเด็กๆที่รอบคอบมาก แล้วก็เด็กๆที่มีความ kindness มีความที่คิดถึงผู้อื่น เพราะว่า motto ของโรงเรียนของเขาค่ะ คือแบบ the more you give the more you get แล้วเห็นเลยว่าเด็กๆเขาใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆหนึ่งเขาเก่งในหลาย ๆ ด้าน เพราะว่าเขาได้เลือกเองเลยว่าเขาอยากจะเรียนอะไร เขาสามารถใช้ความ decision making ของเขาเพื่อที่จะรู้เหตุผลว่าเขาจะเลือกอะไรทำไม และพอตอนจบเรียนนะคะจริงๆมี เปอร์เซ็นต์สูงมากของผู้หญิงที่กลับมาช่วย ซึ่งเป็นอะไรที่รู้สึกประทับใจมากๆเลย แล้วตอนเรียนได้สัมผัสเด็กลูกเด็กๆเหล่านี้ค่ะ คือเห็นเลยว่าเขาเป็นเด็กที่ให้คืนกับสังคมแบบแท้จริง หนึ่งอย่างของโรงเรียนนะคะที่เมย์รู้สึกว่าประทับใจมากก็คือ tuition ของเขาอะค่ะพ่อแม่ที่ส่งเด็กๆไปเรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องจ่าย tuition แต่ว่าสามารถจ่ายเป็นพลังให้คืนกับสังคม อย่างเช่น ปลูกต้นไม้หรือว่าช่วยสังคมในด้านอื่น อันนี้ก็เป็นเหมือนโมเดลที่อยากจะเอามาใช้ในชีวิตจริงของเราด้วย ไม่ใช่แค่ในการศึกษา แต่ว่าในระบบธุรกิจต่างๆ หรือว่าในระบบ ที่เราอยู่กับเพื่อนหรือว่าอยู่ในสังคม มันเป็นอะไรที่ มันรู้สึกอบอุ่นนะคะ และถ้าเรามีสังคมแบบนั้นมัน ลองคิดดูสิคะว่าสังคมมันจะเป็นยังไง ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เมย์คิดว่าอยากจะฝากทุกๆคนเลยว่าเรื่องของ การที่เราจะใช้สื่อเป็นยังไง เราต้องคิดอะไรก่อน การที่เราจะต้องให้คืนสังคม เราควรทำยังไงบ้าง และการที่เราควรให้ เด็กๆมีโอกาสที่จะมี decision making process เพื่อที่จะให้เขาสามารถเป็นหนึ่งคนที่มี autonomy แล้วก็ self governance สูงตอนเขาโตขึ้นมาค่ะ
การก้าวข้ามอุปสรรคเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เรื่องของการเพศอย่างเดียวนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเราสร้างกฎเกณฑ์เยอะ มีผู้มีอำนาจเนี่ยในอดีตเนี่ยหรือในปัจจุบันอะไรก็แล้วแต่เขาสร้างกฎเกณฑ์มาเพื่อที่จะกดทับหรือขวางกั้นแม้แต่การทำธุรกิจ ถ้าเปรียบเทียบอย่างสองท่านอาจจะไปต่างประเทศเยอะนะคะ คุณจูนน่ะพูดถึงเวียดนาม นะคะ จะเห็นว่า กฎหมายต่างๆเนี่ยเขาจะเอื้อประโยชน์ ต่อ การดำเนินชีวิตและการดำเนินธุรกิจมากกว่าเรา แต่เราเนี่ยจะออกกฎหมายมาขวางกั้นสกัดการทำงานซะมากกว่า โดยแอดซูมว่าประชากรไทยเนี่ยไม่มีวุฒิภาวะพอนะคะ เลยต้องออกกฎหมาย มาควบคุม เช่นตัวเองอยู่ใน sector real estate ไม่มี หน่วยงานส่งเสริมสนับสนุนนะ มีแต่กำกับและควบคุมการจัดสรรที่ดิน ชื่อมัน ก็คุมถุงชนแล้วละนะคะ คุมกำเนิดแล้วละ นะคะ เช่นเดียวกันเรื่องที่ สังคมกำลังผลักดันเรื่อง gender นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรจะทำก็คือว่าเร่งปลดล็อกนะคะ กฎหมายที่เป็นอุปสรรคขวางกั้น สิทธิเสรีภาพและโอกาสของผู้คน มันจะเป็นทั้งสิทธิเสรีภาพตั้งแต่การอยู่การเรียนนะคะจนถึงเรื่องการทำธุรกิจ ซึ่งขณะนี้เนี่ย เราได้ทำงานร่วมกันกับหลายหน่วยงานรวมทั้งไปปรึกษาที่ TDRI เลยนะคะ มันมีกฎหมายอยู่พันกว่าฉบับกฎหมายหรือว่าระเบียบข้อบังคับบางทีเป็นแค่กฎกระทรวงแต่มันขวางกั้นการทำธุรกิจมันขวางกั้นสิทธิเสรีภาพของคนเนี่ยอยู่ประมาณ 1,500 ฉบับ เรามีแนวทางว่า กว่าจะไปแก้กฎหมายแต่ละฉบับต้องเข้าสภา3 วาระแต่ละฉบับใช้1 ปี เราจะทำควบคู่กันระหว่างที่มีการคิดมีแนวคิดของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่จะกิโยตินกฎหมายเนี่ย เราทำควบคู่กันก็คือว่าระหว่างกิโยตินกฎหมายต้องอาจจะใช้เวลา10 ปีกว่าธุรกิจโดยเฉพาะกฎหมายทางด้านธุรกิจและกฎหมายทางสิทธิเนี่ยนะคะ เราออกพรก.1 ฉบับใช้เวลาไม่เกิน1 เดือน พักการใช้ เราไปเลิกกฎหมายไม่ได้นะเลิกกฎหมายต้องเข้าสภา3 วาระแต่ระหว่างรอการเลิกกฎหมายต่างๆหรือปรับปรุงกฎหมายเนี่ยเราออกพรก.พักการใช้1 ฉบับนะคะใช้เวลาแค่1 เดือน ธุรกิจที่ติดปัญหาต่างๆอย่างเช่น จะเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งใบอนุญาตยากที่สุดน่าจะเป็นขายเหล้าขายเบียร์แล้วตลกที่สุดก็คือว่า1เคาน์เตอร์ต้อง1ใบแม้จะอยู่ในโรงแรมเดียวกันหรืออยู่ในร้านเดียวกันมี2เคาน์เตอร์คุณต้องรับใบอนุญาต2ใบนี่มันคือ cost ของผู้ประกอบการอันนี้ตัวอย่างง่ายๆนะคะไอ้พวกเนี้ยเราพักการใช้ซะมันก็จะทำให้คนเนี่ยลุกขึ้นมาทำธุรกิจได้เร็วขึ้นเรื่องของสิทธิ์ก็เหมือนกัน ก็พักการใช้กฎหมายใบอนุญาตอะไรต่างๆระเบียบของกระทรวงที่มันเป็นข้อจำกัดนะคะของ การใช้ชีวิตและการทำมาหากินของเรา